นะสวก็หมดสภาพไปแล้วสวชุดนี้ได้พ้นจากอำนาจไป เพราะสว ชุดที่ผ่านมาเนี่ยส่วนตัวผมด้วยความเคารพนะผมมองว่ามันไม่คุ้มเงินเดือน นะเพราะอะไรเพราะพวกนี้มาจากใครมาจากลุงตู่กับลุงป้อมมาจากการยึดอำนาจ นะลุงตู่ลุงป้อมอยากจะเป็นรัฐบาลนานๆอยากเป็นนายก8 ปีก็เลยนะให้มีชัย เป็นคนเขียนรัฐธรรมนูญก็เขียนรัฐธรรมนูญให้เขาอยู่นานๆตอนแรกก็ให้บวรศักดิ์ไปเขียนนะเขียนแล้วอยู่ได้ไม่นานก็เปลี่ยนคนเขียนใหม่เอามีชัยมาเขียนเขียนแล้วนี้อยู่นานเลยครับเอาสวเนี่ยให้มันอยู่ค่อม อยู่5 ปีปกติสวเป็น4ก็เอาสัก5เลยอยู่เลยค่อมนะครับ เท่ากับว่าพอครบ4 ปีปุ๊บได้เป็นนายก1สมัยพอผ่านมา มีการเลือกตั้งใหม่ปีที่5สวก็เลือกลุงตู่เป็นนายกคือเป็นจนตายไปเลยอยู่นานแล้วครับ ก็ถือว่าเป็นการเขียนรัฐธรรมนูญที่เอารัดเอาเปรียบประชาชนไปอย่างยิ่ง นะสมัยลุงตู่เนี่ยนะครับนะก็คือพูดง่ายกูอยากอยู่นานๆนะอยู่แม่งจนแบบพูดง่ายนานๆที่สุดนะ นี่ก็คืออันตรายของระบอบเผด็จการก็ผ่านไปแล้ว นะ ระบอบเผด็จการก็ผ่านไปตอนนี้ก็มาเนี่ยหมดวาระในวันที่10 พฤษภาเที่ยงคืน นะครับผมเนี่ยโอ้โหสบายใจเลยบ้านเมืองเรานะ มันไม่ควรจะมีพวกอย่างสวสมัยที่แล้วเนี่ยมาเป็นสวส่วนตัวผมนะผมมองไม่เป็นประโยชน์ส่วนใหญ่ก็แก่ๆเฒ่าๆทั้งนั้นนะอายุมากๆหลงหลงลืมลืม70 80 60กว่า ใกล้ๆ70 80อะไรเงี้ยคือผมมองว่าสวมันควรจะเป็นคนรุ่นใหม่ ดังนั้นเนี่ยในการเลือกตั้งสวซึ่งเขาจะรับสมัครในวันที่13 พฤษภาเนี่ยก็เรียนเชิญพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ นะที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเมืองเนี่ย นะครับนะอายุ40 ปีขึ้นไปเนี่ยก็ไปสมัครกันนะตามอำเภอจังหวัดอะไรต่างๆก็ว่ากันไปก็เข้าไปดูใน Google มีหมด ลงสมัครเยอะๆนะครับสมัครเยอะๆนะครับสมัครกันเยอะๆนะครับแล้วก็เลือก คนที่มันเป็นกลางทางการเมืองคนที่มันดูแล้วเข้าไปและมันเป็นประโยชน์กับประเทศชาติก็เลือกเข้าไป เพราะว่าถ้าคุณไม่ส่งเข้าไปสมัครเนี่ยมันจะมีการซื้อเสียงมโหฬารผมได้คุยกับ นักการเมืองท้องถิ่นทั้งภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้ภาคตะวันออกเขาบอกว่าการซื้อเสียงมโหฬาร ปกติเวลาเราจะเป็นสวเนี่ยเราก็ซื้อเสียงนะถ้าเราอยากได้ชัวร์ๆก็จ่ายไปสัก30-20 ล้านอะไรก็ว่าไป การเลือกตั้งสวเนี่ยน่าจะใช้เงินน้อยนะคนหนึ่งอาจจะใช้สัก10 ล้าน ในจังหวัดในอำเภอมีคนเลือกเท่าไหร่แม่ก็จ้างคนไปสมัคร นะครับคนละ 2,500 ถึงเวลาแล้วถ้าก็ยกมือยกอะไรเลือกเลิกแม่กระจายตังค์อีกสบายครับ นะครับเพราะนั้นเนี่ยนะจ่ายคนละ10 ล้านก็มีโอกาสจะได้เป็นสวตามกฎหมาย รัฐธรรมนูญหรือไม่ก็ดูกันต่อไปเพราะนั้นก็ หลายคนก็รณรงค์ให้คนมาสมัครเยอะๆเลือกคนที่ไม่ใช่คนของไอ้พวกเขาเรียกอะไร บ้านใหญ่ก็คือพวกนายกอบจพวกนายกเทศมนตรีแล้วพวกเนี้ยมันก็จะมีคนของมันก็ส่งลงสมัคร นะและการเลือกตั้งสวในครั้งนี้ใช้เงินมโหฬาร นะธนาธรกระช่อเนี่ยเขาก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนมาส่งสมัครเขาทำเปิดเผย ส่วนไอ้พวกนักการเมืองท้องถิ่นไอ้พวกนี้มันเป็นพวกเหลี่ยม เหลี่ยมจัด นะส่วนจะเป็นลูกน้องพี่เหลี่ยมหรือเปล่าเราไม่รู้นะพวกเหลี่ยมจัดไอ้พวกนี้ มันก็ทำเงียบๆมันมีเครือข่ายของมันมันก็ส่งคนไปลงสมัครพอลงสมัครเสร็จมันก็เลือกพวกเดียวกัน เพราะฉะนั้นตัวแทน พี่น้องประชาชนหลายคนที่อยากจะเป็นมันก็ไม่ได้เป็นครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นนะก็ไปสมัครกันเยอะๆส่วนผมไม่ลงสมัครนะครับ นะผมก็จะมานั่งวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็มาแสดงให้เห็นถึงการโกงการทุจริต ของการเลือกตั้ง นะการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการเลือกตั้งที่ประชาชนไม่มีส่วนร่วมเลยเป็นการเลือกตั้งที่ปิดหูปิดตาผมไม่รู้ว่ามันจะร่างรัฐธรรมนูญแบบนี้มาเพื่ออะไร ถ้ามันจะปิดหูปิดตาขนาดนี้ นะจะปิดหูปิดตาขนาดนี้มันก็ไม่ควรที่จะจัดให้มีการเลือกตั้งสวแล้วมันเป็นการเลือกตั้งระหว่างคนที่สมัครด้วยกัน มันไม่ใช่ประชาชนเข้าไปเลือกตั้งและมันยังจะเรียกว่าผู้แทนปวงชนได้อย่างไรครับ นะไม่ควรจะเรียกว่าผู้แทนปวงชนชาวไทยเพราะว่าอะไรประชามันบอกเลยนะครับการเลือกตั้งเนี่ยกกต.โพสต์เฟซบุ๊กกับวันก่อนผมดู เลขายังไง ประชาชนไม่มีสิทธิ์เลือกสว <coughs> เอาถ้าพวกผมและพวกกูไม่มีสิทธิ์เลือกสวแล้วทำไมพวกเขาเหล่านั้น ยังได้เงินเดือนจากประชาชนกูก็งงเหมือนกันพี่น้องงงไหม นะครับมันเลือกกันเองอะนะเลือกกันเองแต่มากินเงินเดือนกู นะสวเนี่ยผู้สมัครเลือกกันเองแต่กินเงินเดือนกูหมายถึงกินเงินเดือนของประชาชนแต่ประชาชนไม่มีสิทธิ์เลือก เป็นการเลือกในกลุ่มปิดห้ามแนะนำตัวนะแล้วก็ และพวกประชาชนหรือพวกกูจะไปรู้ว่าพวกมึงเป็นใครแล้วเอามึงเข้ามาเป็นสวและกินเงินเดือนของพวกกู กูก็งงนะนี่กูพูดถึงตัวกูเองนะกูไม่ได้พูดถึงใครนะ นะครับกูพูดถึงตัวกูเองกูก็งงว่าประชาชนไม่มีสิทธิ์เลือก แต่พอเลือกเสร็จมากินเงินเดือนของกูก็คือกินเงินเดือนประชาชนพี่น้องคิดเหมือนผมไหมนะช่วยกันกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนี่แหละครับคือการออกแบบรัฐธรรมนูญที่มันเป็นเผด็จการ ต้องการสืบอำนาจนะครับ นะเราจะทำอะไรก็ยากแก้รัฐธรรมนูญก็ยากดังนั้นเราจะต้องเลือกสวเข้าไป นะเป็นปากเป็นเสียงเป็นอะไรต่างๆนะครับทุกวันนี้สวมีความสำคัญหนึ่งการแก้ไขรัฐธรรมนูญอย่างน้อยๆประมาณสัก70เสียง การเลือกตั้งองค์กรอิสระการอะไรต่างๆนะฮะพวกศาลรัฐธรรมนูญปปช.กกต.เราอยากได้ศาลรัฐธรรมนูญแบบนี้ไหมเราอยากได้ปปช.แบบนี้ไหมปปช.ที่บอกว่าลุงป้อมไม่มีความผิด ลุงป้อมไม่มีความผิดเพราะลุงป้อมยืมเพื่อนมานาฬิกานะครับนะกกต.แบบนี้เราชอบไหมศาลรัฐธรรมนูญแบบนี้ชอบไหมองค์กรอิสระต่างๆเป็นอำนาจหน้าที่ของสวซึ่งมีสิทธิ์ในการแต่งตั้ง นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือภารกิจของสวชุดใหม่เพราะนั้นก็อยากจะฝาก นะฝากทุกๆคนไปลงสมัครกันวันที่13นี่เขาจะรับสมัครแต่พี่เดชาไม่ลงแน่นอนครับ นะ ไม่อยากตกเป็นเครื่องมืออะไรของมัน นะครับก็หวังว่าสวชุดใหม่จะเป็นที่พึ่งของประชาชน ทำงานตามที่ประชาชนต้องการนะแนะนำตัวกับบุคคลทั่วไปก็ไม่ได้ต้องแนะนำตัวกันเอง นะจะบอกว่าตัวเองเป็นใครก็ไม่ได้โพสต์เฟซบุ๊กก็ไม่ได้โอ้ยแม่งเป็นความลับไปทุกเรื่อง นะครับก็ดูกันต่อไปครับ ว่าประชาชนจะได้ประโยชน์กับสวพวกนี้อะไรเงินเดือนก็ต้องจ่ายเป็นแสน นะแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเป็นใครเราไม่มีสิทธิ์เลือก นะ แปลกนะเป็นการเลือกตั้งที่แปลกมาก ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบกัน นะครับ จบไปหนึ่งเรื่องนะครับ ต่อมาก็เป็นเรื่องอะไรอ่ะ ตอนนี้ก็มีดารา นะดีเจก็ เลิกกับเมียมีข่าวว่าไปยุ่งกับนางแบบเวียดนามนางแบบเวียดนามก็บอกว่าอย่ามายุ่งกับเขา นะครับสังคมไทยก็มีสังคมอย่างเงี้ย ดารานักร้องมีปัญหาเลิกกับเมียเลิกกับผัวเนี่ยสังคมไทยชอบ ผมอยากจะกราบเรียนพี่น้องประชาชนนะครับการวิพากษ์วิจารณ์บุคคลสาธารณะดาราต่างๆเนี่ยเรื่องผัวเรื่องเมียเนี่ยเราไม่รู้หรอก ไอ้ความเป็นจริงแล้วผัวเมียเนี่ยเขามีเรื่องอะไรกัน นะครับนะอย่างเช่นกรณีพีเคเนี่ย กับโยเกิร์ตเนี่ยที่เขาเลิกลาอะไรกันเนี่ยเราไม่รู้หรอกปัญหาในครอบครัวมันคืออะไร แต่พอบอกว่าพีเคเลิกลากับโยเกิร์ต นะโยเกิร์ตนะถ้าเรียกผิดก็ขอโทษด้วยผมไม่ใช่คนแฟนดาราเนี่ยดีเจเลิกกับแฟนอะไรเงี้ย เราไม่รู้หรอกปัญหาในครอบครัวคืออะไรแต่เราก็เป็นไง ก็ด่าทอกันโอ้โหมันปากเลยถึงเวลาเขาฟ้องร้องเข้ามาก็ไหว้สวยรวยกระเช้าเนี่ยมันมีความผิดนะ